ไอ้ควาย
แบ่
ตลก
ไม่กูสะท้อน
เดี๋ยวมึงจะขับมากันอะไรวะ
ไอ้เหี้ยที่แรกกูแบบ ไอ้เหี้ยกั้นขำแล้วไอ้เหี้ยบีไม่พูดมาเลย
เงียบเงียบ
ชู กูหลุดไปแล้ว
เล่นบู
เชียดี
ที่กูขำคิ้วตัวเองเนี่ย
พี่อัพ
ไอ้
คิวพี่คิว
ไอ้สัส
โคตรเหี้ย
แม่ง พูดแล้วคิ้วแม่งเด้งขึ้นมาเลย
เฮ้ย
พี่คิ้ว
ไอ้ใคร
ฮะ
ไอ้เหี้ยพี่ยักษ์ตายเหรอ
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ
ไอ้อัพพี่อัพหลุดไอ้สัตว์
โอ้ไอ้เหี้ยเหลือกี่คนวะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกู
ไอจุดแน่เลยไอ้เหี้ยกูไม่มีหลักฐานแต่ไอ้เหี้ยแดงเป็นกดแม่ง
ใครเป็น
กูเอาไอ้เจอ่ะเอากูไปที่ซ่อมไฟอยู่ในห้องน้ำอยู่เมื่อกี้ใค
เด็ก ไอ้พี่ถ้า
ใครวะ
รชื่อเนมอ่ะใครชื่อเนมอ่ะใครชื่อเนม
กูไม่มีหลักฐานแต่ไอ้เหี้ยแดง
กูนี่แหละ
ไอ้หลัก
เออไอ้เหี้ยมึงเดินตามกูใช่ไหมมึงเห็นกูกำลังซ่อมมันอยู่ใช่ไหม
เออไอเจแม่งเลย
ไอ้ควาย
แพ้เลยเหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยมันสองตัวนี่หว่า
แพ้เลยเหี้ย
มันสองตัว
เหี้ยหลังหักคอ
ใครเป็น
มึงดูกูดิคิว
กูไม่ได้เป็นไอ้ควาย
คือพี่อ่ะมึงไม่น่าเดินหนีไปเลยอ่ะมึงไม่น่าเดินไปเลยอ่ะ
ไอ้ควายเจโง่โง่ชิบหายโง่มากๆโง่
กูแบบ มึงเดินทิ้งกูพี่ มึงทิ้งกูอ่ะพี่
มึงจะไปรู้ไหมล่ะว่ามึงจะเดินไปไหนไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย ไอ้ที่เราแกงคิวหนา
คือแบบมึงทิ้งกูอ่ะมึงทิ้งแกคิวด่า
แกงคิวหนา แกงคิวหนาเว้ย
กูไม่มีหลักฐานแต่เหี้ยแดงเป็นแล้วก็โหวตไปเลยนะ
แพ้ไปดิแกงคิ้วหนาเราแกงคิ้วหนามามูพี่อัพกันมามูพี่อัพ ไม่ขาดคนอีกสองคนเลยคนสองคนโอ้ยสนุกแน่
เนี่ย
อุ้ย
พี่มึงอยากไปไหนห้ามทิ้งกู
ไอ้เหี้ยคิวหนามันจ้องกู3 ตัว
คิวหนาน่ากลัว
ยังจะอยู่เอง
ไอ้เหี้ยแฟนมันขับมิชชั่นแม่งไกลเกินไอ้สัส
อะไรเกิน
อยู่ไหนอยู่ไหนกันครับ
ใกล้ๆพอดีพอดี
ว้าย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เหี้ย
อะไรอ่ะ
แม่งติดต่อได้
เออไวไว
ขอคดีว่าเฮ้ยอยู่ไหน
พี่อัพแม่งตั้งแต่ตายที่แล้วก็หลุดตายตายของคนอื่นอีก
ตายคนแรก
กูอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วย
ไม่รู้ไม่ได้เหี้ย
พี่
กูอยู่คาโก้กูอยู่คาโก้
กำลัง ข่าวเลย
ผมเช็ดเพชรเดี๋ยวอ่ะ
กูอยู่ห้องเก็บเอกสาร
ไอ้เจ
เจ๊ เจ๊เกี่ยวไหมอ่ะ
ไอ้เจ๊โหด
มึงเจอเกงคิ้วหนาไอ้
ไอ้
เหี้ย
เหี้ย
กูจะลงท่อกูเหมือนกดโหวต
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะลงท่อ
ไวไอ้เหี้ย
แกงคิ้วหนา
ไว
ยังคิ้วหนา
โคตรเหี้ยเลยกูจะลงท่อกูเผลอแดกแล้วกูก็เผลอโหวตไอ้เหี้ย
บอกแล้วคิ้วหนา
เผือทุกอย่างเผือสร้างรถจิ๊บปีดิเบิ้ง
จะโหวตอะไรเหี้ยไอ้เหี้ย
ครับแกงคิ้วหนาดิพี่
คิ้วหนา
ทำไมเงียบเงียบทำไมเงียบเงียบ
แกงคิ้วหนา
เก่งคิ้วหนา
อ๋อไอ้เหี้ยกูใส่สน็อกเกิลไปว่ายน้ำ
เก่งคิ้วหนา
ไอ้ยังพวกกูไม่บอกสถานที่กันครบเลยนะ
กูนึกไม่ออกเลยเหี้ยตื้อ
กำลังตกใจ
อ๋อทำไมกูเห็นสีแดงวับ
แดงว้าอะไร มาว่ากินข้าวปะ
อ่า
อะไร
อะไรอีกวะ
แต่บางคนก็ได้
โอ้แต่กันอ้าว
ไอ้เหี้ยไอ้หลังแปล
ไม่รู้แต่สนอยู่กับผมอ่ะ
เฮ้ยตะกี้เราอยู่กันกี่คนมีไอ้
อยู
สามคน่
แฟนมีอัพ
ห้องเก็บเอกสาร
อ่ะพี่
ไอพี่ไอพี่ไอพี่
อยู่ห้องกลางไอ้ควาย
นอน
ไอ้
ไอควายกูกดแล้วกูกดไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ มันมีฆาตกรใส่ร้ายมึงอยู่ไอ้ควาย
คิ้วหนา
คิ้วหนาคิ้วหนาอาจารย์ไกด์บ๊ายบาย
เอาไอ้ควาย
อาจารย์ ไอเสียงหลงเลย
นาบัตนีชาตา
<laughs> พี่อัพดูคิ้วดิพี่
อ้าวเฮีย
เท่
ไอ้พี่เจเอาช้าเลยเราจะแพ้
บอกแล้วไอ้เหี้ย
ควาย
เกมเร็วเกมเร็ว
เจอกันสามคนเหี้ย เหี้ยอยู่
เออเกิดกับใครไม่เกิดเกิดกับพีกูตายเฉย
ไอ้เหี้ย ถ้าเมื่อกี้นะไม่ใช่ไอพีก็ไอจุน
เฮ้ยผมอยู่ห้องไอ้นี่ไอ้ห้องเก็บเอกสารแม่ง
เพราะว่าพวกกูอยู่กันสามคน
เออก็นั่นไงก็เมื่อกี้เนี่ย
impostor ไม่สามารถนั่งอันนี้มาได้ไงไอ้เหี้ยท่อมุดอะ
ไอ้โตอยู่ที่ไหน
แต่กูโคตรเหี้ยเผลอกดเองพี่อัพแล้วก็เผลอโหวตพี่อัพไปสัตว์เอ้ย
<laughs> ลืม
อยู่ไหนกัน
ผมคิ้วหนา
เอ้ยเอ้ย
พี่เจ
เอ้ยพี่อัพพี่อัพพี่อัพ
โอ้ยกดไปพูดแล้วพี่
พี่อัพ
พวกมึงเลยนะ
พี่อัพพี่อัพพี่อัพ
เฮ้ย
ไม่ใช่จุนเป็น
อ้าวเฮ้ย
พี่อัพไปแย่งมือกูพี่อัพลงมา
ไอ้เหี้ยมึงเหรอไอ้เหี้ยพะเยา
กูขำเว้ยกูเห็นกูขำไปพี่อัพกูนึกว่าขำอะไรคิ้วหนาแย่งขึ้นไปเห็นศพนอนกิ้งอยู่เลย
ไอ้จุนเป็น
นาบัตนีตา
พี่อัพไม่ลงท่อพี่ทำไมลงบันไดอะ
มันไม่มีท่อ
อ๋อ ลงมาฮัลโหล motherfucker
จบเร็วอีกแล้ว
บอกแล้วคนมาน้อยมันจบเร็วพี่
ไอ้พี่อัพแม่งมึงตาย
มันสงสัยยังไม่กี่คนนะ
รอบนี้
ไอ้เหี้ยมึงก็ยังไม่ปรับวิชั่นไว้ครับ
รอบนี้กูยังไม่
เอาอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละดีละ
ปรับ vision ก่อน
กูจะเดินเดี่ยวแล้วกูเชื่อใจใครแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยกูตอนแรกกูเชื่อใจพี่อัพไง
เฮ้ยโหวตคนไม่คิ้วหนาอะไรเหี้ยใครเป็นกัน
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำ
ไอ้เหี้ยนี่มึงที่สงสัยโหดแม่ง
สงสัยครูเองหนาว่าเอาไหม
เอา
เอ้า
เอ้ารีบจังวะ
กูแค่กดให้มันคูลดาวน์แล้วก็ไอพีก็ตามกู
ตายเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปเองหมดเองเปล่า
เฮ้ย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 
เอาเลยเอาเลย
ไปเองหมดเองเปล่า
มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เก็บงานไอ้เหี้ยแล้วไม่ฆ่ากูเฉย
เอา
ไม่เอาเด็กด้วยอ่ะ
ไอ้สัส
เด็กโดยมันรีบหลุดกันนะ
ว่า
นะ
เออว่ะมึงคิดว่าไงวะ
เออสคริปต์ว่าโทษทีน้อง
เจอกันที่ไหนอะ
ตาย
เฮ้ย
เลดบูอร่อยจริง
ไอ้เหี้ยใครหวยดีไว้มึงคิด
เอา
กูฆาตกร
พี่บอก
ฮะอะไรนะ
ผมว่า
ก็ไอ้โง่ไม่รู้เรื่อง
ไอ้พีเป็นฆาตกร
กูชอบตอนพี่อัพไปไต่ลงบันไดแล้วก็ตามกูขึ้นมา
หน้าใสไม่เหมือนกูเลย
เดินไม่ได้ ยับตามมานี่ดิ
ใครเขากดอะไรอีกวะ
กูดาวกูดาวกูดาว
งานจะเสร็จ แหม
กูดาวกูดาว
งานไม่ทำให้ดี
เล่นอะไร
เขาจะทำภารกิจพี่อัพเมื่อกี้ตามกูมาได้ไหมเยี่ยกูกลัวอ่ะพี่
เมื่อกี้ไอพีมันตามตูดผมมาจริง
ไอพี่ตามตูดพี่แม่ไหนยี่อาร์ตตามตูดกู
เดี๋ยว เดิน เนี่ย แล้วกำลังโหลดไฟล์จะเสร็จ
skip skip skip
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้พี่อัพดีนะพี่อัพเดินผ่านมาถ้าไม่เดินผ่านมากูน่าจะได้นิ่งอยู่พี่
ใคร มาโทษกูเฉยเลยกูหัวเราะอยู่ผสมร่าง
พี่อัพตามกูได้ปะเกิดพี่เดิน
อะไรนะตามกู
ไม่
มันจะเล่นก็เล่น
ตามกูมาเฉยจะลงทำภารกิจแต่กลัวมากเลยเว้ย
มึงกลัวอะไรกูแค่เก็บไปนิดเดียว
ไม่รู้หรอกใครเป็นกูสงสัยไอ้แม่
ไอพีกูไอพีกูไอพี
จ้า
กูไอพีกูไอพี
นั่นมันครูดาวพ่อ
พี พี
เหี้ยละ
พีไอพีแน่แน่
ไม่ใช่กูอ่ะกูจะเดินทำงาน
อ้าวถ้ากูเดินไปแล้วมึงเดินกลับมาทำไมแล้วมึงเดินกลับมาทำไม
ไม่
กูหลงทาง
มึงอย่าไม่หลง มึงเดินกลับมาทำไม
จริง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 อ่ะ
มึงเดินกลับมาทำไมไม่เชื่อ
โอเคกูเชื่อมึงกูเชื่อมึงกูเชื่อมึงกู
ไม่เชื่อ
อ่า skip ให้ก็ได้อะ
กูเชื่อ
โอ้
กูเชื่อมึงกูโหวตแล้วโหวตให้มึงเลย
skip
เดินกลับมาทำไม
หลงทาง
มาแล้ว
I believe I can fly
ไอ้เหี้ยผีเป็นว่ะ ไอ้ผีเป็นว่ะ
หลงทาง
ทางเยอะ
ลงท่าเดินกลับมา
พี่หลงทางไม่เคยเชื่อหรอพี่
กูจะหลงออก
เห็นอยู่กับพีพีแม่งดับไฟ
ดูตัวละครกูโกรธหนักแล้ว
อี
เอาไม่ได้
เฮ้ยแล้วเรามามองหน้ากันดิมามองหน้ากัน
ไอ้ยมายืนเรียงกันเหมือนไอ้แย่ W W แต่ดูกูกับพี่อัพดูกูกับพี่อัพ
เอ้ยไม่ไปมองไอ้อาร์ต
ไม่กูเป็นตำรวจเห็นป่ะ มึงจะจับพวกมึง ไอ้พวกโฉด
เฮ้ยกูจะไม่เชื่อใจใครแล้วกูจะเดินแยก
กูด้วยยังเรียกด้วยไม่เอา
คิดเช่น
อะไรวะไม่มีใครสเก็ตบอร์ดเลยวะ
หลงหลง
ลงได้
เฮ้ยเมื่อกี้พีมึงเดินมาหากูที่พีมึงอยู่ไหน
เฮ้ยเหลือ30วิ
เช็ดหาทางไม่เจอ
ดัดยานเราจะระเบิดแล้ว
เร็ว
กดตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใจจะระเบิดแล้วเนี่ยเฮ้
จ้า
ย
ไอ้ยานจะระเบิดแล้ว
เฮ้ยมันกดจริงเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
เสร็จแล้ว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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอเหลืองไอเหลือง
ไอ้เหี้ยเหลือง
ไอเหลืองไงไว้น่ะ
ไอ้ส้มดิส้ม
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กับมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อะไรแฟน
ส้มส้ม
ข้างหน้า
กูกำลัง
ส้มส้มลงมาส้มลงมาส้มลงมา
มึงไงล่ะ
ส้มลงมาไม่โหวต
ไอ้เหี้ยกูกำลังนั่งไป
เหี้ย กูกำลังนั่งยานไปเลยไอ้เหี้ยแฟร์แย่งกูแล้วข้างหน้าไอ้เหี้ยตอนที่แฟร์ขี่ยานไปไม่มีศพ
แล้วส้มไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
เอาไง
ไอ้
แล้ว
เอา
เหี้ยเหี้ยอะไรกูชนะไอ้สัตว์
ไอ้หลังสงสัยใครล่ะ
ส้มส้ม
ส้มอะกู
ลง
กวนตีนอะไรเหี้ยเจเป็น
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูลงข้างกูอยู่ข้างล่างกับไอ้หลังไอ้เหี้ย
มึงดูนะไอ้เหี้ยเจเป็นแต่มึงดู
เป็น น้องกูเป็นไอ้ควาย กูอยู่ข้างล่าง
เอ้า
ไม่ได้
ปุ่มโหวต อ้า ไม่นะ
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเลยวิ่งไปกดปุ่มเลยเหี้ย
ไอ้ควายไอ้ควา
วาย
ย
ไอ้เจ
ไอ้ควาย
ไอ้เจแม่งดักปุ่ม
มึงเคยเห็นไหมว่ากัดหัวแล้วลงไปพร้อมไปหลัง
พูดแล้วว่า
ไอ้เหี้ย
กู สงสัยตั้งแต่ไอ้หลังร้องเลยกูเดินหาศพไอ้หลังอยู่
กูจะไปกดปุ่มไอ้เจแม่งดักอยู่ข้างบน
มาที่มาเลย
เวย
มึงอัดคลิปไปอยู่ใช่ป่ะมึงต้องดู
อับอับ
กูว่าในคลิปก็เห็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูอะเห็นไม่มีใครเชื่อกู
แตกแล้วก็ไหลเลยเหี้ยโคตร
เสียงใครมาเป็นเหี้ยอะไรวะ แมวไม่เงียบสิ
เฮ้ย
มีใครตายยังไม่มี
ไอ้ BBC ทำไมถึงล่อไปทางท่อ
อะไรวะไม่ขึ้น
ฮะ
BBC ทำไมล่อไปตรงท่อกูถามจริง
อยากรู้อ่ะกูกลัวมึงไงไอ้เหี้ย
ทำไม <laughs> ขึ้นลง
กูกลัวมึงไงแต่ขึ้นลงอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
<laughs> ขึ้นลง
ไอ้เหี้ยกู กำลังทำภารกิจนอกยานเลยเหี้ย
เฮ้ยไม่ได้ชั่วขนาดนั้น
สงสัยเพี้ยไปเหี้ยเพี้ยปีนบันไดมากูไล่บันได
กูกลัวมากเลยกูเลยอยู่ตรงนั้นแม่งเลย
ไม่ได้ชั่วขนาดนั้น
บันไดขึ้นไปมันก็สงสัยกู
เหี้ยแม่งเอ้ยกูอะไรจะปิดไฟเลย
skip แม่ง เฮ้ย
กูเจอศพ BBC อยู่ข้างล่าง
เหี้ย กูนึกว่าหลังฆ่ากูเลยตกใจ
กูอยู่กับไอ้หลังไอ้ดี
กูอยู่คนเดียวตรงศพ ตรงห้องไฟฟ้าข้างล่างตรงคา
เหลืองกูว่าเหลือง
กูอยู่คนเดียวจนกู
โก้
เจอ
ไม่ใช่ไงกูเดินผ่านมากูเพิ่งไปนี่ต่อฟิว
เฮ้ยใครอยู่กับเราวะพีอีกคนหนึ่งอะ
กู
ไอเจใช่ปะ
ล่าสุดกู
คนร้ายมีเพียงหนึ่งเดียวเว้ยคนที่แต่งตัวเหมือนกูอะ
จำ
สีส้มป่ะ
วิ่งกูยังเห็นไอพีเข้าห้องเขียว
กูเอ้ย
สีส้มสีส้มสีส้มไม่ได้ก็ฆ่าเองโหวตเอง
กู save
เดี๋ยวใจเย็นพูดทีละคน
เฮ้ยมัน
ไม่กูเพิ่งทำนี่เขาเรียกอะไรอะตู้เซฟ
ที่แน่ที่แน่บริสุทธิ์สามคน
แม่งไม่ให้โอกาสกูพูดเลยเว้ย
ไม่มึงอะมึงแน่
มาโหวตมาโหวตมาเลยกูให้โหวตกูให้โหวตไม่โหวตมาโหวตมา
ไม่ มึงไม่ ไม่มึงก็ส้มอ่ะ
โหวตมาเลยยังไงก็ไม่ใช่กูเพราะว่า
ไอ้ เป็นเดี๋ยว
กูว่ามันใช่แน่ๆไอ้จุดมึง
เออโหวตมาเลยเฮีย
ว่าพี่อาร์ตอ่ะ
ให้โหวต
เนี่ยน้องจุดกินข้าว
กูโหวตตัวเองด้วยเอากูโหวตตัวเองด้วย พวกมึงตายแน่มึงโดนไอ้อาร์ตหลอกไอ้โง่
อาร์ตหลอกเหี้ยพวกกูอยู่กันสามคนไม่มีใครแดกเลย โอเคคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียว ไอ้
ว้า
วิ่ง
ข้างบนไอ้เหี้ยเร็ว
วิ่งดิไอ้เหี้ยรออะไร
โอ้มันอยู่ข้างกู
ว้าย
ไอ้เหี้ยกูยังไม่อยู่กู
กูลงไปกูลงไปไอ้เหี้ย
เร็วกูอยู่ไอ้
ใช่
โอเคเลย
เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เนื้อ
ยื้อคอยื้อคอยื้อคอไป
กรีดกรีด
ดีดีดีกูเล่นมุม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  ไอ้ควาย ยังไม่ลงหลบไป
เราก็ด้วยอยู่ข้างหลังมึง
มึงกดดิจ้ะ
ขึ้นไปดิเอ้ย
โย่เลย ลุยเลย
เอาเหี้ยกูจะลงทำเหี้ยอะไรขึ้น
ไอ้แบบปีนข้ามบันไดไม่ปีน
หมุนอยู่โต๊ะห้ารอบมึงไม่กด
มันไม่ขึ้นได้
ไม่ได้เป็นอะไรต้องไปอีกรอบนี่อะไร
เนื้อไอ้เจนี่มันสหวานจริงๆ
จบแล้วสินะ
ไอ้กูหมุนโต๊ะตั้งห้ารอบ
อ๋อเอ้เป็น
ไอ้จน เราขอโทษ เราขอโทษจุน